ก็สำหรับของทางด้านการอัปเดตรอบนี้นะครับเกมเศรษฐีของเราเนี่ยก็ได้อัปเดตระบบรีการ์ดเข้ามาอีกแล้วนะเพื่อนก็คือต้องบอกว่าไม่ใช่ระบบรีการ์ดต้องบอกว่าเป็นระบบที่แจกผู้เล่นที่กลับมาหรือว่าเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกแล้วให้เจมส์นะสำหรับวันนี้ครับอยู่ในเกมเศรษฐีเหมือนเดิมประจำอ่าวันศุกร์ที่สี่นะครับ ก็เห็นหลายๆคนเนาะไปนั่งรีกันนะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะถามว่ารีไอเนี้ยมันมันเป็นยังไงคือมันมีบางคนอ่ะที่อยากจะซื้อ ไอ ดี เล่นใช่ไหมแล้วก็บางคนที่อยากจะปั้นเองนะครับถ้าปั้นเองเนี่ย ก็ต้องเลือกอ่า ของที่มันดีที่สุดใช่ไหมในการแบบว่าเล่นครั้งหนึ่งอะเนาะเออถ้าใครขยันนะสมมตินะครับก็จะมารี ไอ ดี ได้ส่วนใครที่แบบ อ่าไม่ซีเรียสหรือว่าอะไรก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับก็เกมนี้มันเป็นแบบเน้นดวงเน้นชิวๆมากกว่าเพื่อน <laughs> แต่สุดท้ายเล่นที่มือร้อนที่หัวเลยครับ ก็คืออ่าคนรู้จักของผมเนี่ยบางคนก็ซื้อ ไอ ดี นะครับบางคนก็แบบไม่ซื้อ ไอ ดี เลยแต่เติมเองแบบก็เยอะมากกว่าซื้ออีกประมาณแบบเป็นหมื่นสองหมื่นละเพิ่งเล่นได้เดือนเดียวเติมแบบสองหมื่นสามหมื่นอะไรเงี้ยนะครับก็มีเหมือนกัน อ่ะมาครับวันนี้ผมก็จะมารี ไอ ดี ให้เพื่อนได้ดูกันเนาะอันนี้ครับเป็นเมลอีกเมลหนึ่งซึ่ง ผมได้ไปทำระบบของไอ อ่าการตั้งค่าเวลาล็อกอินเข้าเกมมาปุ๊บมันจะถามว่าให้ให้เราอ่ะเข้าเมลไหนนะเอออันเนี้ยมันก็สะดวกมากแต่มันอาจจะมีข้อ น่ารำคาญนิดนึงก็คือเวลาเราเข้าเกมอะทุกครั้งที่แบบว่าเรารี ไอ ดี หรือว่าเราเปลี่ยน sub ไอ ดี เนี่ยของ Google นะครับมันจะถามเสมอว่าเราจะใช้เมลไหนอ่ะแต่มันก็เป็นข้อดีนั้นเพื่อนก็คือเราสามารถเลือกเมลได้เลยนะครับว่าเราจะใช้เมลไหนเนาะอันนี้ผมก็ไปเจอเมลอะไรไม่รู้นะครับเป็นเมลที่ผมน่าจะเคยสร้างแล้วก็รีวิวไป เมื่อนานที่แล้วเพื่อนดูตั้งชื่อแล้วก็มีเลเวลแปดด้วยนะครับ โอเค สำหรับของทางด้านช่วงนี้นะครับผมก็ อ่าทำงานเนาะแล้วก็ทีเนี้ยคือน้องผมอะเขา น้องผมมัน มันมีแฟนนะครับแล้วทีนี้มีลูกด้วยกันแล้วก็คลอดแล้วนะครับก็เลยอ่าว่าจะ มีธุระทางด้านครอบครัวอีกอะไรเงี้ยนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์นะเพื่อนแต่ก็จริงๆอ่ะเดี๋ยวจะมาอยู่แล้วแหละผมอาจจะมาประมาณอาทิตย์ละสองครั้งนะครับเป็นปกติละถ้าอาทิตย์ไหนแบบดีๆหน่อยก็อาจจะมีสามครั้งเนาะ โอเคครับถามว่าการ์ดรอบนี้มันทำไมมันถึงน่ารีจะจัดใช่ไหมผมก็ตอบไปเลยว่าเพื่อนๆมากดที่ตรงนี้ได้เลยครับอ่าไหนวะ มันจะมีบอกนะเพื่อนๆนี่คือตรงนี้ครับ ซึ่งบางคนอ่ะรีได้พูดไอริสหรือว่าราชินีผีเสื้อไอริสครับก็คือเว้นเนี่ยที่มันน่ารีเพราะว่าไอริสเพื่อนๆสองเวอร์ชันเนี่ยเป็นตัวละครที่อ่ารู้สึกว่าราชินีจะขึ้น top หนึ่งนะครับแถมยังมีสุสาครอีกใช่ไหมเออมันก็เลยทำให้น่ารีแล้วก็เว้นเนี่ยมันมีจี้เข้ามาอีกนะครับเหมือนกับเว้นตอนที่ผมเคยรีใน ที่ที่แล้วที่นู่นแล้วนะเพื่อนๆเออระยะเวลาสามถึงวันที่สิบครับเพื่อนก็คือรีเจ็ดวันอิ่มๆไปเลยนะครับใครที่แบบจะจะหายดีเล่นหรือว่าปั้นใหม่ ก็สามารถมาจัดได้เลยเนาะอ๋อโอเค นะครับพูดเกริ่นไปเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็มาเข้าสู่ของเนื้อหากันบ้างนะครับมีแต่น้ำไปแล้วทีนี้มาเป็นเนื้อบ้างครับก็เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูกันรัวๆครับเพื่อนๆหลังจากนี้ครับ ก็บอกอ่าไว้ก่อนนะว่าทำไมผมอ่ะไม่ค่อยได้ไลฟ์ใช่ไหมเพราะว่าผมมาติดงานด้วยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับคือ น้องผมเนาะคือน้องชายอะครับก็คือเป็นแบบ ลูกของอ่าพ่อใหม่นะครับก็คือพ่อแม่ผมแยกทางกันใช่ไหมแล้วทีนี้แบบเออมีน้องมาแล้วผมก็ดูแลมาตั้งแต่เด็กนะครับก็ไอคนนี้มันนิสัยดีมันบอกอะไรมันฟังทุกอย่างนะครับ อุ้ยเราเราพอเบ็ดเสร็จเพื่อนเอ้ยอันนี้ถ้าเปิดได้การ์ดดีเล่นได้เลยนะ ก็เลยแบบว่าต้องไปดูไปดูน้องสักนิดนึงอะเนาะเออถึงแม้ผมจะไม่ค่อยออกจากบ้านแต่ก็ต้องไปดูครับ <laughs> โอเคมาการ์ดครับ โอ้โห ไอดีนี้จี้ถือว่าดีนะรอพอไปเสร็จแต่การ์ดเกลือนะอ่ะก็ผมจะลบลบทิ้งเลยเพราะว่าไอเนี้ยมันไม่ได้เล่นนะครับคือก็คือเป็นไอดีที่ผมเคยสร้างไว้นานแล้วเพื่อนแต่แบบไม่มีการ์ดไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีจี้ไม่มีอะไรเลยก็ลบทิ้งกันเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสไปไปอยู่กันของธนาคารที่สองครับ มาครับเพื่อนๆครั้งที่สองเนาะอ่ะหลายๆคนถามมาว่าทำไมผมถึงแบบเอาเรื่องต่างๆอะไรมาพูดใจจริงๆเรื่องมันไม่ได้มีอะไรปิดบังหรอกนะเพื่อนๆเออก็บอกให้ฟังเฉยๆนะครับเพราะว่ามีหลายคนถามผมมาเหมือนกันว่าทำไมไม่อ่าไม่ได้ stream เพราะแต่ก่อนนะช่วงแต่ก่อนอะผมมา stream บ่อยมากใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสี่ถึงห้าวันเลยนะครับแต่ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปเรื่องของสภาพอากาศด้วยเนาะแล้วก็ผมอะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ต้องดำนาครับเพื่อนเออดำนาปลูกข้าวนั่นเองนะครับก็เลยอ่า ไม่ ไม่ค่อยได้แบบว่าน่า stream นะครับเพราะว่ามันเหนื่อยด้วยแหละ แต่น่าจะมาอีกทีนึงคือประมาณมาเสาร์อาทิตย์แหละเพื่อนอุ้ยหมวดท่องเที่ยวบิสกิตเพื่อนอุ้ย เอ้ยจี้เทพ เฮ้ยจี้ดีเพื่อนอุ้ย ของดีมาว่ะอันนี้ก็อาจจะเป็น คือตัวล่อนะครับก็คืออารมณ์แบบว่าให้เพื่อนเนี่ยได้รีไอดีกันครับก็อย่าลืมนะครับ อันนี้ผมเน้นย้ำอีกครั้งนึงแล้วกันใครที่จะรีนะครับ ควรดูดีๆนะครับก็คือแบบว่าเพื่อนๆแบบเผลอไปลบ ไอ ดี หลักหรือเปล่านะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าทางเกมเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้เนาะเพราะว่าเขามีเงื่อนไขในการบอกนะครับก็คือ มันให้ติ๊กหลายรอบอ่ะเพื่อนเออถ้าใครจะเบลอร์จนแบบว่าติ๊กจนหมดอันนี้มันก็ต้องพิจารณาแหละนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะนะครับมาอยู่ของทางด้านการ์ดบ้างถ้าการ์ดได้ดีเนี่ยผมว่าไอดีนี้ได้ไปต่อนะเออหน้าปั้นอยู่นะครับปั้นสองสามไปดี อ่ะ โอ้โหแต่การ์ดเนี่ยคือ คือได้จี้ดีๆอ่ะสองไอดีแล้วเพื่อนแต่การ์ดเนี่ยมันไม่ไหวเลยครับเพื่อนๆทั้งสองไอดีเนาะอ่ะตัดภาพไปของทางด้านการรีครั้งที่สามเนาะผมจะรีหนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็ครั้งที่ห้าเนี่ยจะเป็นไอดี อ่าไอดีรองที่ผมเคยปั้นให้เพื่อนได้ดูกันก็คือเป็นไอดีผมจะเรียกว่า ไอ ดี เดทละกันเนาะไอดีนั้นนะครับอ่ะตัดภาพไปของท้ายครั้งที่สามดีกว่าครับ มาครั้งที่สามนะครับอ่ะหลายๆคนที่เข้ามารับชมใหม่อาจจะแบบแปลกใจเนาะทำไมผมชอบพูดเรื่องแบบส่วนตัวแบบเรื่องต่างๆในเหตุการณ์เหมือนอัปเดตชีวิตใน stream ใช่ไหม เพราะว่าอ่าผมมันเป็นคนที่ชอบแบบอ่าพูดคุยอะไรต่างๆอยู่แล้วเนาะใครที่แบบติดตามมานานก็จะไม่อะไรนะครับก็คือรู้อยู่แล้วนะครับผมชอบพูดแบบ ให้ฟังเฉยๆนะ คือบางทีแบบว่าเออหายหายไปอะไรเงี้ยอาจจะแบบติดอย่างที่ผมบอกติดธุระต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นฝนตกอุ้ยเกาะลอยฟ้าหลุมดำเพื่อน เออนะครับฝนตกไฟดับอะไรเงี้ยนะครับ ชอบอัปเดตเฉยๆนะฮะ ถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าอ่าไม่ชอบหรือว่าอะไรผมขออภัยด้วยเนาะก็อ่ามันเป็นปกติของช่องผมนะครับใครที่เข้ามารับชมใหม่อาจจะยังไม่ชินนะครับขออภัยด้วยนะครับ อ่าโอเคผ่านไปแป๊บเดียวเพื่อนเราอยู่กับเกมเศรษฐีมาสิบเอ็ดปี ผมก็อยู่ในชีวิตประจำวันก็แบบ จนแบบน้องมีลูกใช่ไหมครับก็เลยจะกลายเป็นคุณลุงซะแล้วตอนนี้นะฮะ ก็ยังเล่นเกมต่างๆเหมือนนั้นเพื่อนผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากเพื่อนไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเล่นไหวก็เล่นทุกเกมเลย โอเคมานะครับครั้งที่เท่าไหร่วะที่สามปะรอบนี้ครับ ลืม แต่รอบเนี้ยได้จี้มาหนึ่งจี้ก็คือจี้ดีก็คือเป็นเกาะลอยฟ้าผมสังเกตหลายรอบแล้วก็สามอ่าสามรอบที่ผมรีมารวมถึงรอบเนี้ยมันได้จี้ดีๆมาหนึ่งจี้แต่การ์ดเนี่ย บอกเลยว่า หุ้ย ผมว่าไอดีนี้ได้อยู่นะมันวอนกับเคนนะครับแต่ยังไม่สุดเพื่อนๆเออลบทิ้งนะครับ เราเนี่ยมาตามหาราชินีเท่านั้นเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันของทางด้านรอบที่สี่เลยดีกว่านะครับก็คือรอบหน้าเนี่ยอ่าเป็นรอบสุดท้ายเอ้ยเป็นรอบรองสุดท้ายแล้วแล้วก็รอบต่อไปเดี๋ยวจะเป็น ไอ ดี น้องเดทแล้วนะครับที่ผมได้ปั้นมาเนาะอ่ะนะครับก็ไป มาครับรอบนี้ก็เป็นรอบรองสุดท้ายเนาะก็ไปลุ้นกันดีกว่าครับว่าเราจะรีได้อะไรดีๆหรือเปล่านะผมไม่ขอรีเยอะแล้วกันเนาะ พูดซะเยอะนะครับแต่รีไม่เยอะนะเออนะจริงๆ ถ้าเพื่อนๆอยากดูจุใจนะผมสามารถอัดคลิปมาให้ดูได้เลยแบบรียี่สิบครั้งสามสิบครั้งอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละคือขี้เกียจเพื่อนๆ <laughs> รีเยอะก็ขี้เกียจนะแต่ผมชอบนะชอบสุ่มนะครับก็เลยแบบมาสุ่มให้ดู ถามว่าอ่าทำไมถึงไม่แบบไม่ไปซื้อสุ่มไอดีหลักใช่ไหมเพื่อนๆนึกสภาพถ้าแบบผมมีตัวละครอย่างนี้อยู่แล้วอะแล้วผมไปซื้อสุ่มอีกอะแล้วนึกสภาพผมได้ตัวละครซ้ำๆกันอะ เพื่อนๆคิดว่า มันจะเปลืองตังค์ไหมเออ หมวกกำแพงเหล็กครับอ่ะนะครับที่ผมไม่ตกใจเนี่ยให้เพื่อนได้ดูกันเลยครับก็คือ จี้แม่งน่าจะจี้ดีๆจริงๆเพื่อน เฮ้ยรอบนี้รีมาสามสี่ ไอ ดี สี่ ไอ ดี เพื่อนได้จี้ดีหมดแบบทุกจี้เลยอ่ะเพื่อนเออก็คือแบบต้องมีอย่างขั้นต่ำคือหนึ่งจี้อ่ะ ผมถามจริงว่า rate มันออกง่ายเหรอรอบนี้ทำไมมันดวงดีจังวะอ่ะต่อมาครับเป็น การ์ดครับจี้เดี๋ยวออกดีเนาะเพื่อนแต่การ์ดอะไม่ออกเลยครับไปลุย เฮ้ยรอบนี้เป็นเมเรียวครับเพื่อนไอดีเนี่ยผมว่าเล่นได้นะมีหมวกกับเมเรียวอะนะครับแต่ก็ อ่ะตัดภาพไปของทางไอดีน้องเดสกันดีกว่านะครับไปดูกันว่าผมจะเข้าได้จริงไหมเนาะเพราะว่าผมแยกเมลกันนะครับอย่างที่ผมได้บอกกันเอ้ยบอกเพื่อนๆไปนะก็คือถ้าเข้าไม่ได้ก็คือจบเหมือนกันนะครับแล้วมาครับก็มาอยู่กับ ไอ ดี รองนะครับเป็น ไอ ดี น้องเดสอ่าที่ผมล็อกอินทั้งหมดก็คือจะเป็น ไอ ดี Google นะครับอ่า ไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์ นะเพื่อน ผมก็สามารถทำได้จริงเนาะก็คืออันเนี้ยผมอ่าไม่ได้สอนในการอ่าเปลี่ยนนะครับใครที่อยากจะรู้ของทางด้าน Android เดี๋ยวทักผมมาแล้วกันเนาะเพราะว่าผมขี้เกียจอ่ ตัด <laughs> เพื่อนเออพูดง่ายๆว่าช่องผมแม่งโคตรขี้เกียจอ่ะคือขี้เกียจตัดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆอ่ะใครที่อยากจะถามหรือว่าอะไรเนี่ยวานทักมาแล้วกันไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจในไลน์เนาะผมจะชี้แจงแล้วก็บอกอีกทีนึงว่าทำยังไงนะครับโอเคมาครับเรามาลุ้นกันดีกว่าเพื่อนว่า ไอ ดี เนี้ยจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี นี้สุ่มอีเวนต์ด้วยเนาะก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกของในคลิปถัดไปแล้วกันเนาะ เอาไปดองเพชรกันก่อนนะครับสักประมาณ หมื่นห้าพัน นะผมว่า หมื่นห้าพัน ผมน่าจะทำได้อยู่นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองทำดูแล้วกัน โอเคครับไปปิดท้ายด้วยของทางด้าน ไอ ดี นี้ครับ ไอ ดี นี้ผมก็เล่นตลอดเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลยก็คือดูโฆษณาเล่นนะครับ login มี login อันเนี้ยที่ผมไม่ login ก็คือวันที่สามสิบแต่ ไอ ดี อื่นผม login หมดนะครับที่เหลือก็ login ครบนะครับแล้วก็นี่ครับเล่นอ่ะไม่มีคนใส่โค้ดเชิญเพื่อนให้ผมด้วยเพื่อนขอบคุณมากนะครับ ไอ ดี รองก็ยังใส่ให้นะครับ ดี หก เจ็ด หนึ่ง เอฟ ศูนย์ นะครับกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคือใครที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยผมก็กราบขอบคุณมากจริงๆนะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยแค่เข้ามาดูเนี่ยก็เพียงอ่าเป็น เพียงแค่เพื่อนๆเข้ามาดูเนี่ยก็คือเป็นการ support ของผมอะแบบโคตรเยอะแล้วนะครับก็คือใช้คำว่าโคตรเยอะได้เลยก็มากๆได้เลยนะครับ โอเคครับก็ถ้าชอบมากกว่านั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ละกันเนาะนะครับ มาสุ่มกันดีกว่าปิดท้ายครับ ไอ ดี นี้ก็ขอลีลานิดนึงเนาะเพราะมันเป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นไงเออนะ ตัว ไอ ดี หลักไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น ไอ ดี ที่เล่นปัจจุบันนะครับอันนี้เป็น ไอ ดี ที่เพิ่งสร้างได้ไม่นานเนาะมันรู้สึกว่าจะอยู่ในเงื่อนไขด้วยนะครับเป็น ไอ ดี ที่กลับมาเล่นนะหรือว่าเป็น ไอ ดี ใหม่เนาะ โอ้โห ผมนึกว่าจะมาซะหน่อยมาดูกันว่าเพื่อนๆว่าคลิปเนี้ย ไอ ดี ที่เล่นจริงๆอ่ะมันจะได้จี้ดีๆป่ะกับ ไอ ดี ที่รีแบบรีเล่นๆรีทิ้งอ่ะ คือถ้า ไอ ดี เนี่ยไม่ได้ผมว่าเกมมัน เกมมันรู้อ่ะเออเกมมันรู้ว่า ไอ ดี เนี่ยมันแบบมันเล่นมานานแล้วอ่ะเล่นมาแบบ สองอาทิตย์แล้วอะไรเงี้ยสามอาทิตย์แล้วนะครับ ผมว่าไม่ได้จริงๆว่ะ คืออยากได้จี้นะเพราะว่า ไอ ดี นี้มันจี้น้อยครับ โอ้โหไม่ได้จริงเพื่อนมาไม่เป็นไร ขอการ์ดละกันครับถ้าไม่ได้จี้ก็ขอการ์ดเนาะได้คือเอาศอกนะครับไปเพื่อน กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับไปเลย โอ้โห เกลือครับน้องไอดีน้องเดฟผมเกลือนเพื่อนอ่ะไม่เป็นไรครับคลิปนี้อ่าเกลือเดี๋ยวเราไปรอ ครั้งหน้าละกันเนาะเออเผื่อครั้งหน้าแบบ จะมีมาอีกนะครับแล้วก็ไอดีนี้อาจจะอยู่แบบในเงื่อนไขหรือเปล่าก็ต้องรอดูเพราะเพราะเวลมันน้อยเพื่อนผมแบบ ไม่ค่อยได้ดันเวลนะครับเล่นทำเคสเฉยๆเนาะโอเคครับไปเจอใหม่คลิปหน้าการสับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆบ๊ายบายขอให้เพื่อนดีได้ตัวละครดีๆโชคดีกันทุกคนนะครับส่วนใครที่ทำเบนซ์ก็ขอให้ปิดส่วนใครที่เดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าใครที่กำลังท้อหรือว่าไม่มี อ่ากำลังใจในการใช้ชีวิตต่อผมก็เป็นส่วนหนึ่งอ่าที่อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับถ้าดูคลิปผมแล้วมีความสุขผมก็โอเคนะครับถือว่าเป็นอ่า เป็นการสุ่มเกลือเพื่อนเออช่องผมเนี่ยใครที่แบบเข้ามาหาช่องผมเนี่ยจะรู้เลยว่าช่องนั้นมันชอบเกลือเพื่อนไปละบ๊ายบาย